And I know you won't tell nobody, no. And I know you won't tell nobody, no. I might pull up flexing on these niggas like a rope. I might tell you that you.
โอเคครับก็วันนี้มาอยู่คุณโกอาร์มนะครับ ก็วันนี้ มา ดูเจ้าเวฟร้อยของเรานะครับ ที่ว่าแปลงเป็นร้อยยี่สิบห้านะครับ เวฟร้อยตัวยูบ็อกสีน้ำเงินของผมนะครับ นี่ก็แปลงเป็นร้อยยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แปลงได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ ทรงก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ พวกไฟท้ายอะไรก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยนี้ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับไฟท้าย นี่ก็เป็นบังโคลน บังโคลนเป็นก็เป็นบังโคลน ร้อยยี่สิบห้าบังลมตรงรุ่นเลยนะครับก็ ใส่ได้เลยนะครับน็อตพวกนี้ก็ตรงหมดนะครับพวกข้างบนข้างในก็ตรงหมดนะครับ ส่วนอันนี้ก็ เป็น ยูบ็อก เป็น ยูบ็อก เป็น ยูบ็อก ร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมนะครับตัวนี้ กับเบาะเดิมในร้อยยี่สิบห้าบังลม ปกติก็ใส่ ยูบ็อก ของเวฟร้อยได้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ ยูบ็อก ของเวฟร้อยเราต้องใส่เบาะเวฟร้อยนะครับ แต่ถ้าเราใส่ ยูบ็อก ร้อยยี่สิบห้าเราก็ต้องใส่เบาะร้อยยี่สิบห้า เพราะว่าผมใส่เบาะเดิมร้อยยี่สิบห้านะครับผมจึงต้อง เปลี่ยนเป็น ยูบ็อก ร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนพวกโคมพวกอะไรก็ทำสีใหม่หมดนะครับ ก็โช้คหน้าก็ เบิกใหม่ครับซื้อใหม่ ก็ ก็มันไม่ใช่ของแท้นะครับก็ของเทียมนะครับ ของเทียมก็เกรดราคาก็ดีอยู่นะครับ ก็พวกกล่องพวกอะไรก็อยู่ด้านหลังหมดนะครับ พวกนี้ก็ พวกนี้ก็เป็นกล่องพวกไฟ หน้าก็มีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ไฟท้ายก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้ก็ กล่อง ยูบ็อก นะครับ ส่วนพวกนี้ก็กล่องชิ้นดำนะครับพวก สีดำคอนโซลพวกสีดำนะครับ ก็อยู่ในกล่องนี้หมด นี่ก็กล่องโช้ค หน้า นี่ก็ถังน้ำมันยังไม่ได้ทำสีนะครับ ทรงก็ประมาณนี้ ก็ ชุดล้อดำก็อยู่ตรงนี้นะครับ ชุดล้อดำอันนี้ก็ไม่ได้ใส่แล้วนะครับเพราะว่า จะใส่เป็นชุดล้อน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวมานี้ ส่วนใต้เบาะนะครับเดี๋ยวพาดูใต้เบาะ ใต้เบาะก็เป็น U-box ร้อยยี่สิบห้า รูน็อตก็ตรงหมดนะครับตรงนี้ ก็ตรงนี้ตรงส่วนด้านล่างก็ ตรงนะครับสองรูอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนะครับ ก็ ตรงหมดครับพวกใส่ถังน้ำมันด้วยกันได้นะครับเรียบร้อยยี่สิบห้าบังลมก็ใส่ในกันได้ ก็กันตกใส่ด้วยกันได้นะครับแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ พวกกันตกพวกพักเท้าพวกอะไรใส่ในกันด้วยกันได้หมดนะครับ ประมาณนี้ ก็พวกอะไรเดิมๆพวก อะไรแต่งของเวฟร้อยผมก็เก็บไว้อยู่ในห้องนะครับ แล้วก็พาไปดูครับ นี่ก็เป็น พวกอะไรเดิม อันนี้เป็นชุดล้อ เวฟร้อยคันสีแดงผมใครที่ติดตามผมช่วงแรกๆนะครับก็ จะรู้นะครับว่า เวฟร้อยคันแดงของผมนะครับก็ ถอดไปแล้วเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่าเวฟร้อยคันแดงผมทำเป็นวัยรุ่นอินโดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ส่วน นี่ นี่ก็เป็นท่อ ท่อใบนี้ นะครับ ท่อนี้ก็โช้คพวกโช้คพวกอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับโช้คนี้ก็ขายอยู่นะครับใครอยากได้ก็เมาได้ ส่วนนี้ก็เบาะ เบาะนี้เป็นเบาะของหนึ่งร้อยยี่สิบห้า U-Box ส่วนนี้ก็ของเวฟร้อยคันแดงตัวเก่านะครับของผมแล้วอันนี้ก็เบาะกิจของเวฟร้อยตัว U-Box นะฮะ ก็พวกชุดสีก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับ <coughs> นี่ <coughs> นี่ก็ พวกจานเบรกพวก พักเท้าพวกโช้คหน้าอยู่ตรงนี้หมดนะครับ นี่ก็ ไฟเบอร์ชุดสีอยู่ตรงนี้หมดนะครับ ก็ถอดออกหมดแล้วนะครับ ส่วนมากก็ กองอยู่ที่นี่หมดนะครับก็ ชุดล้อดำก็อยู่ด้านนอกนะครับก็ถ่ายไปให้ดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนี่ก็ปั๊ม ปั๊มอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับ ประกับอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับ ชุดไฟชุดอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับ ก็ พาดู โช้คโช้คอันนี้ก็ยังยังมีใบประกันนะครับใบประกันโช้คก็มีอยู่นะครับ ใครที่อยากได้ก็ มาเอาได้นะครับโช้คใบนี้ เดี๋ยวก็ไปดูเรียบร้อยกันต่อเลยครับ นี่นะครับเรียบร้อยของเรา ส่วน ตรงที่เราต้องแปลงด้วยนะครับเราต้องแปลง ตรงนี้นะครับ ตัวยึดบังแต่นะครับก็ได้แปลงนะครับตรงนี้ ไม่แปลงก็ได้ครับแต่เราต้องลองบูท เราก็ต้องลองบูทนะครับถ้าเราไม่อยากซื้อใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของร้อยยี่สิบห้าบังลมแล้วมันก็ใส่กันได้เลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนพวก ชุดหัวนะครับ ตรงหมดนะครับพวกนี้ตรงหมดไม่ต้องแปลงนะครับ ส่วนที่เราแปลงชิ้นต่อไปนะครับ ก็เป็นยึดน็อตตรงนี้นะครับเราต้อง ขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับประมาณนี้ นะครับเราต้องขยับมา ส่วนตรงนี้เราก็ตัดมาอยู่ประมาณนี้นะครับ น็อตตัวนี้ เราต้องตัดมาอยู่ประมาณนี้แต่ผมยังไม่ได้ตัดนะครับ ก็รอชุดสีมาเทียบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแปลงทีเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้ พวกนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ก็จะเปลี่ยนอยู่นะครับ ตัวสแตนคู่นะครับแล้วก็ ตัวขาเบรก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 เท้านะครับ พวกนี้ก็ทำสีใหม่หมดนี่ก็ตรงนะครับรูตรงนี้สังเกตตรงนี้นะครับมันตรงอยู่นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับคลิปนี้ ก็มาถ่ายให้ดูว่า เรียบร้อยแปลงไปถึงไหนแล้วนะครับนี่ก็ไฟท้ายประมาณนี้ ก็ใครที่รอดูคลิป เรียบร้อยแปลงไฟเลี้ยวบังลมนะครับก็ ฝากติดตามรอชมด้วยนะครับก็คลิปนี้สวัสดีครับ